สวัสดีครับพี่พ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคน วันนี้ จะพูดอีสานนะครับเด้อขออภัยท่านที่เป็นคนไทย ได้คอมมา20 บาทนะครับเนี่ยของห้างครับของห้างจากขยะมีคนขาย ผมไม่ขอซื้อผมก็ ไม่ได้เก่งคอมนะ แต่อยากรู้ว่าจะมีอะไรบางตัวใช้ได้ไหม มาแกะพร้อมกันครับ เดี๋ยว Acer เดี๋ยวครับผมจะให้หนูดูสภาพนะ ครับ ก็มีฐานอยู่นะครับ แต่อะไรข้างในบางอันนะ ผมจะถอดน็อตไว้บางตัวเลยนะครับ เพื่อเป็นการนี่มีแบตด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเด้อ ไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าเราจะเอาอะไรบางตัวมันใช้ได้บ่พี่น้อง พูดอัดเหมือนคนติดอ่างนะครับ พูดแบบนี้ครับ รุ่นมัน Acer อะไรนี่ครับ รุ่นมัน ไม่เอ่ยนะครับ ก่อนอื่นครับ ผมจะเช็คว่ามันใช้ได้ไหม ทีนี้ผมมีอะแดปเตอร์รองไว้แล้วนะครับ อะแดปเตอร์ก็คือพวกสายชาร์จของโน้ตบุ๊กทั่วไปนะ นี่ครับ ผมต่อมาไว้นะ ต่อมาไว้แล้วเพื่อ ลองแต่ของเขามาไม่มีหรอก ครับ อยากรู้อะไร เปิดดูครับ สภาพนะครับ คีย์บอร์ดตามหลักมันจะมีนะดูโอ้เดี๋ยวนะให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้จะมี ขั้วจอนี่มันจะหักและแตกแล้วนะครับ เดี๋ยว แตกแล้วนะดูเราจะดูอะไรมัน อาจจะเห็นเงาผมเนี่ยนะครับ ขออภัยนะ เงา ขออภัยด้วยมี มันขึ้นตรงจอนี่มีเงาผม คีย์บอร์ดผมถอดออกนิดนึงแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว มันจะมีแงะตรงนี้นะครับ แต่สายนี่มันก็เป็นแบบนี้นะครับ สภาพนะ ข้างนะ น็อตบางตัวผม ก่อนอื่นเราลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมครับ เราลองเช็คดู เสียบไฟเขานี่นะครับเด้อ เห็นเลยเสียบไฟผมเสียบ เราจะเอาอะไรมันนะครับ เราต้องลอง ดูนะครับ อ้าวครับ ติดขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้ครับเห็นไหม จอเสียนะครับ แสดงว่าขึ้นมาเองนี่จอเสีย จอแตกนะครับ นี่มันสีดำนะครับ แสดงว่าถ้าอย่างนี้แสดงว่า แผ่นแผงควบคุมนะใช้ได้ครับ เดี๋ยวทีนี้นะผมจะลองเอา อยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหม ลองยังไงล่ะพี่น้อง เราไม่มีจอลองนะ เราก็ต้องต่อ VGA หรืออะไรผมไม่รู้นะครับไม่เก่งความอะไรนะเนี่ยครับเข้ากับทีวีครับเพราะว่าจอตรงนี้มันเสียมันบอกครับ จอซ้ายนี่ครับ ถ้าไปจอ HDMI มันอาจจะไม่ได้เพราะว่ามันบ่มีวงจรกับจอ ว่าวอีสานนะครับจอสาย HDMI มันเป็นยังไงเป็นแบบนี้นะครับนี่ ตอนนี้ต้องคอมปกตินะถึงจะเสียบได้นะครับ HDMI ก็เสียบเข้าตรงนี้ประมาณข้างๆนี่แหละ ทีนี้ผมจะต่อเอานะครับ ต่อให้เห็นเลย ถ้าเรายังคอมเครื่องไหนที่มันใช้บ่ได้เราต้องลองดูอย่างนี้นะครับ เราจะเอาอะไรมันไงครับพูดง่ายๆจะเอาอะไรมัน ไม่ได้เก่งนะครับนี่เสียบเข้าครับ เสียบแล้ว ทีนี้พี่น้อง ดูจอมันหักลงนะครับดูนะ จอไม่ดีนะครับนี่มันแตกหมดแล้ว ให้เห็นเลย มันเห็นเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมปรับ จอมือถือลงหน่อยนึงถ่ายกล้อง นี่ครับ จะได้เห็นตรงนั้นนิดนึง ตรงนี้พัดลมหมุนอยู่นะครับนี่ ลมมันออกฝั่งนี้เด้อ คีย์บอร์ดนี่ก็สายแพรตัวนี้ ก็หลุดนะ คือเก็บมาจากขยะกับขาย20 บาท ผมจะดูว่าอะไรมันใช้ได้ไหม ทีนี้เราก็อย่าลองดูก่อนอื่นเราก็ต้อง ปิดเครื่องก่อนครับ ทีนี้มันปิดไม่ได้ครับนี่มันกดยังไงก็ไม่ดับผมก็ใช้วิธีถอดปลั๊กเลยครับ เสียงได้ยินเสียงร้องไหม ถอดปลั๊กยังไม่ดับแสดงว่าแบตพอใช้ได้อยู่ครับนี่เห็นไหม แบตยังมีค้างอยู่นิดนึงครับ แสดงอาการนี่ผมลองกดแชร์ที่มันดับไหม ไม่ดับนะครับ ไม่ดับผมก็เอา ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ครับเมาส์ใช่ปะผมก็ เอาเมาส์แบบ USB มาเสียบเขาครับ นี่ครับเมาส์ USB เสียบเข้าข้าง อันนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ แล้วก็เอาคีย์บอร์ด ของ PC ครับ PC แบบ USB เหมือนกันครับนี่ครับ USB เอามาลองเสียบดูครับ เสียบเข้าที่นี่นะครับ แล้วเราจะเช็คไปพร้อมกัน ว่ามันใช้ได้บ่ อ้าวทำไมไม่ดับนะครับ กด เดี๋ยวผมขยับนี่กันครับ กดแช่ไว้ดูที่มันจะดับไหม มันกดปุ่มกดอาจจะใส่บ่ได้ครับ เพราะว่ามันแตกนะครับ ตรงนี้มันแตกนะครับ แตกนะครับ ผมกดแช่ไว้ สายแพรก็ ติดครับไม่ดับ มันไม่ดับ ผมก็จะถอดแบตผมก็ต้อง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงผมจะถอดแบตแบบที่จอมันยังติดอยู่นะ นี่พีนี้ไม่แนะนำให้ที่คอมดีๆนะครับ แบตอยู่ด้านล่างนะครับนี่ตรงนี้ ผมง้างหน่อยหนึ่ง ผมจะง้างออกนะเลื่อนตรงนี้นะ มันไม่ดับเพราะว่าปุ่มมันเสียแล้วนี่ดับไปแล้วครับ ถอดแบตออกมาแล้ว แบตอาจจะมีใช้ได้นิดนึงด้วยครับนี่ครับแบตมันรุ่นนี้ ใช้ได้ของเก่าบางทีก็มีประโยชน์นะครับ ผมจะดูว่า มันมีอะไรไหมเนี่ย ผมแกะตรงนี้นะผมน็อตหมุนมันไว้หน่อยหนึ่งเลยนะ ฝาหลังนะ ถ้าเปิดติดแสดงว่าแรมอันดับแรกที่เราจะได้คือแรมครับ ฮาร์ดดิสก์ผมถอดไว้หน่อยหนึ่ง ทำไมถึงถอดเพราะว่ามันลองครับ ฮาร์ดดิสก์เสียครับ ฮาร์ดดิสก์เสีย เขาเลยทิ้งนะมั้ง แต่ผมจะมี วิธีเอาตัวอื่นมาลองดูนะครับผมพอนี้ผมถอดจากเครื่องอื่นของผม มีเครื่องใช้ได้เครื่องหนึ่งเป็น SSD 120 กิกนะครับ ของ WD หรืออะไรนะครับ ผมจะมาลอง test ว่ามันใช้ได้ไหม ต่อครับเดี๋ยวทีนี้ <coughs> ถอดฝานี้ออกแล้ว ถ้ามันติดอย่างนี้แสดงว่าแรมมีครับได้ ของจากขยะเราได้แรมนะครับ ได้แรมเมื่อกี้ถอดแบตออกดูแล้ว ยังไม่รู้ว่าแรมมันขนาดเท่าไหร่นะครับ เราก็เดี๋ยวผม งับลงได้อีสานบ้านเฮาอื่นงับลง ทีนี้ ผมเสียบสาย USB แล้วนะครับ USB USB ตัวนี้นะครับสองเส้นเส้นหนึ่งคีย์บอร์ดนะครับ เส้นหนึ่งคีย์บอร์ด ทีนี้ผมจะลองเสียบ ระหว่างที่เสียบนี่เราต้องกดของ Acer น่าจะเป็น F2 นะครับรัวๆนะครับ กด F2 เราเสียบไฟเลยนะครับเนี่ยนะ ฟังสายมือทันเดี๋ยวนะผมขยับให้เห็นนี่ครับ เสียบมันน่าจะติดเองเพราะว่าเมื่อกี้มันยังติดเอง เดี๋ยวนะครับ เสียบนี้ระหว่างนี้ ไม่รู้ว่ามันจะติดเองเรากด F2 รอเลยครับ ติดเปล่าเนี่ย ติดเปล่าติดเปล่า F2 F2 รัวๆครับได้ยินพัดลมเสียงแล้ว F2 รัวๆผมไม่รู้ว่ามันจะทำงานไหมเนี่ย F2 รัวๆภาพไม่ขึ้นนะนี่ครับตอนนี้ ติดเปล่านี้ไม่ติดนะว่าฐานเราถอดฐานออก แต่พัดลมหมุนอยู่นะ F2 รัวๆนะครับพี่น้อง เมื่อมันไม่ขึ้นภาพผมจะดูที่จอทีวีนะตอนนี้เสียบ VGA นะครับ ถ้าท่านมีรีโมท ทีวีครับต่อครับทีวี ว่ามันขึ้นภาพที่ทีวีไหม กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มโฮมปุ่มบ้านนะครับทีวีต้องมี VGA นะครับ VGA ก็คือสายที่ผมบอกเมื่อกี้ กดปุ่ม นี่ครับ VGA เดี๋ยวนะครับผมจะปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ กด VGA แล้วครับก็เลื่อน เดี๋ยวนะผมให้ดูรีโมทด้วย นะครับ กดปุ่มลูกศรเลื่อนลงเนี่ยครับ เลื่อนลงแล้วก็ เลื่อนซ้ายก่อนครับให้เป็นเงาเงาครับเห็นไหมทีวี อาจจะมีภาพอื่นแทรกก็ขอไปนะครับแล้วกด นี่ครับ ปุ่มลูกศรเลื่อนลงเนี่ยครับอาจจะนี่ กด ลงมาครับลงมาหา VGA ครับ เห็นไหมครับ VGA ดูมันจะมีไหม กดเข้าไปครับ Enter ครับ Enter ตรงกลาง เห็นไหมครับ Enter Enter ไม่มีอะไรขึ้นมาอ๋อครับเห็นไหม เดี๋ยวผมกด Enter อีกทีนะ จะให้เห็นจอใหญ่ครับนี่ครับต่อเข้าทีวี เห็นหน้าผมครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่า แสดงว่า ระบบใช้ได้นะครับ ไม่ได้เก่งคอมนะครับ เพราะว่ามันมีขึ้นอะไรนะกราฟิก นี่ครับเห็นไหมสาย IVGA ผมอาจจะไม่รวมนะรวมเนี่ยนะครับเห็นไหม ขึ้นเนี่ยเห็นตามภาพนะ ทีนี้ครับผมจะหยุดภาพนิดหนึ่งแล้วผมจะมาให้ โอเคครับต่อครับทีนี้ผมมันปิดไม่ได้ครับเนี่ยผมจะลองดูว่ามันใส่ได้อย่างอื่นได้ไหม จะเช็ค ว่ามันติดอะไรไหม เมื่อมันไม่ได้เพราะเราก็ต้องถอดปลั๊กครับ ไม่มีฐานมันถอดได้ครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดยังเสียบคาอยู่นะครับ เสียคาอยู่เด้อ ทีนี้ผมจะลองแล้วก็จะขึ้นไปดูหน้าจอทีวีนะ เสียบเข้าไปแล้วกด F2 รัวๆครับ นะครับ F2 นะครับ F2 นะครับ เสียงพัดลมทำงานนะครับ ปุ่ม power มันกดมาได้ เอาครับ ขึ้นมาทีวีแล้วครับเห็นไหม เรียกว่าใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมสังเกตว่ากด F2 มันไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวผมต้องเช็ค ให้เห็นเลย คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบบ้านๆนะครับอยู่ในเมืองครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นว่าทำไมมันกด F2 ไม่ผ่านนะ พักสักครู่นะผมจะต้องดูก่อนนะครับ ถอดปลั๊กไฟครับเพราะว่ามันปิดไม่ได้นะครับ ปิดไม่ได้ถอดปลั๊กไฟถอดเลย ไม่ต้องกลัวหรอกเสีย ผมจะตอนนี้ผมถอดน็อตไปนิดหนึ่งเลยเด้อ ก่อนจะถอดแล้วดูสายอะไรมันติดไหมมันมีติดตรงนี้นะครับติดแต่ทีนี้ลองง้างดูว่ามันเป็นอะไร อ๋อครับ ดูสายแพรว่าสายเมาส์ที่ว่าคีย์บอร์ดเข้ามาเนี่ยครับมันไม่ติด ผมเปิดง้างขึ้นมานิดหนึ่งนะ ตามหลักผมง้างไว้เดี๋ยวไปอ๋อนี่ครับ ตัวนี้มันไม่ได้ต่อไว้ครับแสดงว่าช่างเขารื้อไว้หรืออะไรนะครับ มันเลย USB ไม่ติด นะครับ วิธีต่อก็เดี๋ยวนะครับผมไม่ถนัดว่านี่ผมใส่มือเดียว ก็ ตรงนี้มันจะเป็นแบบเสียบเข้าหรือแบบ เดี๋ยวผมดูกันนะ อ๋อครับ มันจะดึง มันมีตัวล็อกดึงออกมานิดหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ แหย่เข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปอย่างนี้ แล้วตัวล็อกมันจะมีสองฝั่ง แหย่เข้าไปนะ ผมอาจจะไม่ถนัดนะ แล้วก็มีตัวล็อกเห็นไหมนี่ครับ กดต้องที่จริงต้องกดพร้อมกันนะ นะครับ มันจะล็อกไว้ สายแพรตัวนี้ครับ สายแพรนี้มันจะมีตัวล็อกตรงนี้เลยครับนี่ สองฝั่ง ตรงนี้สายนี้มันก็โดนถอด ก็คือเก็บจากขยะมามันอาจจะไม่ดีนะครับ เราต้องต่อดูนะครับ พอ ถ้าใครเป็นช่างพอดูนิดหน่อยก็อาจจะรู้เลยครับ นี่ครับดันเข้าไป มันมา ด้านนี้ครับ มาต่อที่สาย USB คีย์บอร์ดที่ผมต่อเมื่อกี้มันไม่ติดเพราะว่า กด F2 อันนี้ก็ผลพลอยได้ครับ อ้าว มันเสียแล้วครับ CD รอมมันจะมีน็อตด้านล่างให้เขาถอดนะครับ แต่ผมถอดออกไว้ก่อนนะ อาจจะเสียแล้วนะครับ นี่ดูมันมีรอย ของบางอย่างมันอาจจะใช้ได้นะครับ เห็นไหมใช้ นี่ครับ ปิด มาไปคือเขาครับมาไป ทีนี้ก็มาลองนะครับ อาจจะสั่นเลยเด้อ คลิปนี้ให้เห็นยาวๆเลยครับ ตัวนี้ยัง USB ยังเหมือนเดิมนะ ทีนี้เอาใหม่ครับ คีย์บอร์ด PC นะครับ คีย์บอร์ด PC ไม่ใช่ของโน้ตบุ๊กเลย ทีนี้ลองไหมครับ ทีวีผมดับไปแล้ว เพราะว่า ทีวีผมดับไปแล้ว เพราะว่ามันไม่ใช้นานมันจะตั้งลงไป เดี๋ยวครับ เปิดขึ้นมาใหม่ ทีวีเปิดไว้ก่อน เปิดทีไว้นะครับ จะให้เห็นเลย ทีนี้จอทีวีขึ้นจอสีน้ำเงินช่อง VGA นะครับ VGA สายแบบ คอมรุ่นเก่า เอาทีนี้ผมเสียบ ปลั๊กไฟของโน้ตบุ๊กให้เราเลยครับ เอาแล้วครับ ระหว่างเสียบนี่เราต้องเตรียมกด F2 รัวๆนะครับ F2 ของคีย์บอร์ด เพราะว่าปุ่ม power ผมมันใช้ไม่ได้ F2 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 เดี๋ยวจะยกขึ้น อ้าว ขึ้นมาครับ ติด password ของ BIOS แล้วครับ เครื่องนี้มีปัญหาติด password BIOS ครับ ติด password BIOS เดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังครับ แต่รู้ว่ามัน ใช้ได้นะตัวนี้มันต่อกับจอทีวีด้วยพี่น้องนะ เสียงอาจจะ ไม่ชัดบางครั้งนะครับนะ นี่ครับ ติด BIOS แสดงว่าคอมนี้เราต้องไปลง ถ้าติด BIOS อย่างนี้นะครับ password ถ้ามืออาชีพท่านคงเข้าใจนะ แต่ผมบ้านๆนะครับ ติด BIOS แบบนี้ ศึกษาทาง YouTube คือถ้าเราไม่ไปแก้ เคลียร์ BIOS เราก็ต้อง เอาฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวนะครับผมให้ดูฮาร์ดดิสก์ พอดีผมอาจจะทำไว้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับ ไปลงกับเครื่องอื่นมาก่อนนะครับ ไปลงกับเครื่องอื่นมาก่อน นี่ครับ ไปลง Windows เอาไป ต่อเข้ากับ PC เครื่องอื่นอย่างเงี้ยนะครับ PC เครื่องอื่น แล้วก็ลงมาเสร็จแล้วก็ถอดฮาร์ดดิสก์ออกมา ทีนี้พวกนี้เราจะลองว่ามันใช้ได้ไหมเพราะมันติด BIOS เนี่ย หน้าจอ ตัวนี้หน้าจอคอมตรงนี้ไม่ติดนะ ถ้าเราถอดสายถึงจะติดนะครับ ถอดสายตรงนี้ออก ทีนี้ผมจะลองดูว่า Windows มันใช้ได้ไหม นะครับ สักครู่นะครับ ผมจะต่อ ผมจะเอาตัวนี้เข้า ตรงฮาร์ดดิสก์ตรงช่วงล่างนี่นะมันจะมีนะตรงช่วงล่าง แป๊บนึงนะครับ พักวิดีโอสักครู่ ต่อครับ Acer รุ่นนี้พอดีมันจะมีซ็อกเก็ตเสียบ แตกต่างอย่างนี้ครับ Acer รุ่นนี้ของ มันจะมีซ็อกเก็ตเสียบต่อพ่วงอีกทีนึงครับพ่วงเข้าฮาร์ดดิสก์นี่ครับเห็นไหม ต่อเขาเลยนะวันนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะ ผมก็มาเสียบตรงนี้ก่อนฮาร์ดดิสก์มันจะมี เห็นนะครับ เห็นไหมเนี่ย มือผม นี่ มันจะมี ด้านยาวกับด้านสั้นนะครับ SATA กับไฟครับ เสียบเข้าครับ ทีนี้ผม ตามหลักมันจะมีแผ่นตัวนี้ ประกบเข้าก่อนนะครับ ประกบเข้าอย่างนี้ แล้วค่อยไปใส่อย่างนี้ แต่ทีนี้เราลองก่อนเรายังไม่ประกบนะครับ แผ่นของมันอ่ะ ทีนี้เราลองก่อนเราก็เสียบไปอย่างนี้ ตัดให้ตรงรูนะครับ นะครับ จะมีล็อกยาวล็อกสั้น ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ที่เราลงมานะครับ อยากลองดู เราอีสานผสมไทยนะครับ อาจจะ ขออภัยนะแบบบ้านๆนะครับ เอาแบบให้ จะเราไม่ได้ช่างคอมโดยอาชีพ แต่เราอยากศึกษาว่าอะไรมันใช้ได้ไหม ไม่ได้อาชีพเลยพอลง Windows เป็นนิดหนึ่งนะครับ ต้องให้ช่างพอรู้นิดหนึ่งนะพี่น้องเลย เดี๋ยวนะครับ มันต้องให้ตรงนะครับ มันจะมีเขี้ยวครับ งั้นมันไม่ลง นี่ครับ งั้นมันไม่ลงล็อก มันจะมีเขี้ยว ครับ นี่ครับ เขี้ยวล็อกตรงนี้มันต้องตรงรูนะ ไม่ตรงก็อย่าเพิ่งไปฝืนมันนะครับ ผมกำลังเล็งอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัวนั้นมันอาจจะมี เพราะว่าเราน็อตเราบางตัว มันยังหลวมนะครับ เขาย่างพี่น้องเนี่ยเขาย่าง ถ้าเราไม่สนิทเดี๋ยวมัน ใส่ถูกไว้ ถูกอยู่นะครับ คือใส่ยังไงก็ได้ให้มันเข้านะครับ ผมว่าน่าจะเข้าแล้วสนิทแล้ว ทีนี้ผมก็งับ ระหว่างนี้เราต้องบีบไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเราจอมันไม่ดีครับนี่ครับ จอมา ครับ ครับ ทีนี้เสียบไฟใหม่ดูครับ ดูมันจะเข้า Windows ได้เลยไหม ถ้าต่อไม่เสร็จ เสียบไฟให้เห็นอีกแล้วนะครับ มัน power มันกดไม่ได้ครับนี่ต้องนี่ power เอาลองดูดิ ติดไหม ดูหน้าจอคอมนะ มีอะไรขึ้นนะมัน โอ้ยครับนี่ครับ Windows ที่ผมลงอีกเครื่องหนึ่งเอ้ามันขึ้นมาให้เห็นนะ แต่ภาพอาจจะไม่เต็มจอนะครับเพราะว่าสาย VGA ผมมันหลวม โอเคครับท่าน โอเคโอเค ถามว่าทำไมมันภาพมันครึ่งจอนะครับเดี๋ยวผมลองกดที่รีโมทดูเข้าไปใหม่นะ รีโมทครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนไปตัวอื่นก่อน ไปที่ทีวีก่อนแล้วครับเห็นไหม กด Enter ครับทีวีก่อนนะครับ ทีวีมันเต็ม ทีวีมันเต็มจอนะครับเห็นไหมทีวีเต็มจอที่เราเลื่อนลงมาใหม่ ลงมา GVGA นี่ครับเห็นไหมครับกดที่รีโมทนะครับ VGA แล้วกด Enter ใหม่ด้วย กด Enter VGA ครับ ครับเต็มจอแล้วครับ แสดง คลิปนี้ก็เราอยากรู้ว่าเมนบอร์ดใช้ได้ Windows เดี๋ยวนะผมลองขยับเมาส์ให้ดูนะครับมันใช้ได้ไหม อาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวผมขยับ เห็นไหมครับเมาส์ นะครับขาวๆตรงรูปลำโพงใกล้ๆเนี่ยครับ ตัวนี้ของทีวีนะรูปลำโพงครับ ก็ขยับได้นะครับ แต่ ปุ่มนี้ใช้ไม่ได้นะ ครับ คลิปนี้ก็คือการ ส่วนเรื่องติดไบออสนั้นครับมันแก้ทีหลังนะครับ ถ้าเราติดไบออสเราไปลงฮาร์ดดิสก์เครื่องอื่นมาครับทีนี้ผมจะลองถอดสาย VGA ออกนะครับมันจะติดตรงนี้ไหม เพราะว่าถ้าเราต่อตัวหนึ่งถ้าคอมยังไม่ดีมันจะดับไปจอนี้นะครับดูนะ จะขึ้นมาไหม ไม่ขึ้นนะครับ สายแพรหลวมหรือเปล่า สายแพรหลวมแล้ว โอเคนะครับคลิปนี้ก็คือเป็นการเทสว่า ของจากขยะบางครั้งก็มีดีเลยครับพี่น้อง มีดี ขอให้มีพวกอุปกรณ์เสริมนะครับเสริมก็คือของจาก คีย์บอร์ดเก่าๆ ที่อยู่เครื่อง PVC แล้วก็ เมาส์นะครับ ทีนี้ผมลอง ถอดปลั๊กเลยเพราะว่ามันปิดไม่ได้ครับปิด ตามหลักเขาต้องชัตดาวน์นะครับถึงจะไม่ ได้แต่นี้มันมองไม่เห็นนะ เอาแล้ว ก็ลองต่อเข้า VGA ใหม่ด้วย แป๊บนึงนะครับ ต้องชัตดาวน์ก่อนนะครับ นะครับ ภาพอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าสายของจากขยะนะครับ VGA มันผมชัตดาวน์ก่อนนะ ผมไม่เห็นนะ นี่ครับ กดปุ่มตรง Windows นะครับ ตรงนี้ครับ มันขึ้นมาให้ชัตดาวน์แล้วก็ชัตดาวน์ครับ power ชัตดาวน์ครับ อาจจะติดอย่างอื่นนะครับปึ๊บ นี่ครับ ดับแล้วนะครับ เอาให้เห็นแบบบ้านๆนี่แหละครับถอดออกเลยครับ ดับไปแล้วทีนี้ผมเสียบใหม่ดูมันจะขึ้นจอนี่ไหมจอที่มันเสียนี่ครับเอา เสียบปลั๊กให้เห็นเลย เห็น กด F2 รัวๆที่ อ๋อจอติดใช่ไหมครับ จอติดแต่จอนี้มันเห็นดำๆนี่มันแตกนะพี่น้องเอ้ย แตก ครับ แสดงว่า อะไหล่พวกนี้บางอันใช้ได้นะครับ ที่เห็น ถ้าเห็นเขาทิ้งขยะก็เก็บมา เอาไปขายให้ร้านคอมหรือท่านเก็บไว้ศึกษาก็ได้นะครับ ผมก็เก็บไว้ศึกษา พอรู้นิดหนึ่งครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ จากอ๊อด DIY ครับ ผมขอบคุณที่มารับชมจากคนบ้านๆนะครับ สวัสดีครับ